สวัสดีครับผมมาพบกับ Ford โปรดี by แจ็ค นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube นะครับ Ford โปรดี by แจ็ค นะครับผมวันนี้นะครับผมเรามาชมกับเจ้า NextGen Ranger Raptor นะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง วี หก นะครับผม สามจุดศูนย์ ลิตร สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิด ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรนะครับมาชมกันเลยครับว่าคันนี้จะแต่งหล่อยังไงนะครับผมมาดูที่กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับสไตล์ Raptor นะครับ F O R D Ford สีดำด้านนะครับผมส่วนด้านในนะครับไฟแบบ C-Cam นะครับพร้อม Matrix แอล อี ดี นะครับตัว Matrix แอล อี ดี เนี่ยจะสามารถไฟนี่ครับส่องได้ตามวงเลี้ยวนะครับผมจะสามารถปรับแสงสูงต่ำได้นะครับผมนี่รุ่นนี้มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับผม Raptor โหมาครบๆเต็มๆเลยนะครับผมด้านบนนะครับจะมีช่องระบายอากาศของเจ้าตัวเวลาขับเร็วๆนะครับเป็นพวกระบายอากาศของตัวเทอร์โบนะครับผมนี่นะครับผมคิ้วข้างแบบเดิมๆนะครับขนาดประมาณสักเอ่อห้านิ้วนะครับนี่ครับแต่ขอมาชมเจ้าไฮไลท์นะครับผมเป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะครับผมกับ Max Fuel นะครับผมโหชุดนี้ก็มีต้องมีหกหลักนะฮะอยากได้ราคาพิเศษยังไงนะครับโทรหาน้องแจ็คได้นะครับแจ็คศูนย์แปดหกเจ็ดแปดสองเจ็ดสี่ห้าสามครับสวยสุดๆครับดำเข้มดำดุนะครับผมเรามาดูนะครับด้านข้างยังมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผมนี่ครับบันไดข้างสไตล์ Raptor ครับใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะครับนี่นะครับสีดำสวยดุมากๆฮะนี่นะครับเป็น Raptor รุ่นแรกนะครับที่มี Roller นะครับเจ้าของนี่สุดจัดประหลัดบอกจริงๆฮะมีตัว Roller อยู่ด้านหลังด้วยนะครับผมอันนี้เป็นของ Hamer ครับสวยงามมากๆนี่ครับด้านหลังครับไม่รู้จะอธิบายในความสวยยังไงนะครับไฟเป็นเอกลักษณ์นะครับผมที่ทรงแบบเป็นตัว C นะฮะสวยงามมากๆครับผมเซ็นเซอร์ด้านหลังครับ ชุดนี้จัดชุดใหญ่ครับ เป็นดำด้านดำดุนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นะครับผม Ford โปรดี by แจ็ค นะครับ เราจะลงคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับผม ถ้ามีข้อเสนอหรือข้อติติงอะไรก็สามารถเมนได้นะครับผม แต่อยากได้รถดีๆ หรือรถ Ford ดีๆ หรือโปรโมชั่นพิเศษนะครับ รบกวนฝากกดไลค์กดติดตาม Ford โปรดี by แจ็ค ด้วยนะครับผม วันนี้แจ็คขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ